พี่โทนี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมทำหน้าเครียดเชียว
ก็ บริษัทที่ทำงานน่ะเขาเลิกจ้างอ่ะฝน แล้วหนึ่งในนั้นน่ะพี่ก็ซวยไปด้วย แล้วตอนเนี้ยพี่ก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินจากไหนมาช่วยฝน
โถนึกว่าเรื่องอะไร เรื่องแค่นี้เอง ยังไงอะฝนก็ยังมีงานทำอยู่ เอางี้ เดี๋ยวฝนน่ะจะหาจ็อบพิเศษเสริม เราจะได้มีรายได้เพิ่ม ส่วนพี่โทนี่อ่ะก็อยู่บ้านทำความสะอาดบ้านแล้วก็ ทำกับข้าวให้ฝนกินก็พอ มีเรื่องหนึ่งที่ฝนจะขอ ฝนขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ขออะไรล่ะครับฝน
ฝนขอให้พี่โทนี่อ่ะ มีฝนคนเดียวแล้วก็อย่านอกใจฝนก็พอ
โหนึกว่าเรื่องอะไรไอ้เรื่องนั้นโทนี่ไม่มีทางนอกใจฝนแน่นอนโทนี่ซื่อสัตย์จะตาย
น่ารักที่สุดเลย
จ้า
งั้นเดี๋ยวฝนไปเข้าเวรก่อนนะ
จ้า
อยู่บ้านดีนะ
จ้าเดี๋ยวรีบกลับมานะโทนี่คิดถึง
รักนะ
จ้า น่ารักที่สุดเลย ฮัลโหล แหวน เออตอนเนี้ยแม่พี่ไม่อยู่แล้ว มาหาพี่หน่อยพี่คิดถึง จ้ารีบๆมานะ ครับ ใครมา อ้าวแหวน
พี่โทนี่
จ้าเชิญนั่งก่อน
คิดถึงจังเลยอ่ะ
คิดถึงเหมือนกัน อืม
โหพี่ทำไมบ้านสะอาดสะอ้านอย่างนี้อ่ะ
<laughs> ก็ช่วงนี้พี่ว่างๆอ่ะแหวนก็เลยทำงานบ้านเล่นๆอ่ะจ้ะ
ดีจังเลยอ่ะขยันขยัน
จ้า
อืมว่าแต่พี่โทนี่บอกว่าอยู่กับแม่ไม่ใช่หรอ แล้วแม่พี่ไปไหนอ่ะ
อ๋อคือแม่แกไปทำงานอ่ะจ้ะเพิ่งออกไปเมื่อกี้เนี่ย
อืมจริงเหรอ
จริงสิ
หืมแต่มันแปลกๆอยู่นะแหวนมาบ้านพี่ทีไรอ่ะแหวนก็ไม่เคยเห็นแม่พี่เลย
โหแหวนอย่าไปคิดมาก แม่แกก็อย่างนี้แหละทำงานไม่ค่อยเป็นเวลาน่ะ อืม
จริงเหรอ
จ้ะ แต่ว่าเราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ วันนี้พี่ หิวอ่ะ
พี่ยังไม่กินข้าวเหรอ
เปล่าพี่หิว
ฟ้าพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะแหวนเขินนะเนี่ย
หรือว่าแหวนไม่หิว
หิว
ถ้างั้น เราไปหาอะไรสนุกๆทำไหม
ไม่เอาอ่ะไม่อยากไป
เอา นะ
ไม่เห็นอยากไปเลย
ไม่อยากไปแต่เดินนำหน้าเลยนะ จำม่ำจังเลยจะเอาให้สุดเลยเนี่ย
ใครวะ หน้าตาน่ารักดีวะ น้องฝนหรือน้องโทนี่วะเนี่ย ฝน
มีอะไรเหรอจ๊ะลุง
เมื่อตอนหัวค่ำอ่ะลุงเห็นโทนี่เดินมาส่งผู้หญิงคนหนึ่ง ใช่น้องฝนหรือเปล่า
น้องสาว ฝนไม่มีน้องสาวนะจ๊ะลุง
หรือว่าเป็นน้องโทนี่
พี่โทนี่ก็ไม่มีน้องสาวจ้ะ ลุงตาฝาดหรือเปล่าจ๊ะ
สงสัยลุงตาฝาดจริงๆแก่แล้วจริงๆไม่มีอะไรหรอกแค่คนไม่เคยเห็นหน้าเลยเดินมาถามดูเฉย
จ้ะ
ๆลุงไปก่อนนะ
จ้ะ
ปลากระป๋องปลากระป๋องสามแม่ครัวแซ่บๆนัวๆกับปลากระป๋องสามแม่ครัว
อารมณ์ดีจังเลยนะคะ
<laughs> เอ้าฝน กลับมาแล้วเหรอทำไม กลับมาเร็วจัง ไหนฝนบอกว่ารับจ็อบพิเศษ
พอดีวันนี้ยังไม่มีอะค่ะ
อ๋อ แล้วฝนกินอะไรมายังอะ
อืม ยังไม่ได้กินเลยอ่ะกำลังหิวอยู่พอดีเลย
ถ้างั้น เดี๋ยวพี่ไปทำข้าวให้กินฝนอยากกินอะไร
อะไรก็ได้จ้ะถ้าพี่โทนี่ทำอ่ะอร่อยทุกอย่างแหละ
แหมลองพูดว่าไม่อร่อยดูสิพี่จะไม่ทำ
อืมแซวเล่นนิดเดียวเอง
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปทำข้าวก่อนนะ
จ้ะ
จ้า
เออพี่โทนี่
ครับ
นี่ กระเป๋าอะไรอ่ะ เครื่องสำอางผู้หญิงนี่ นี่หมายความว่ายังไงอ่ะ นี่อย่าบอกนะ ว่าพี่ เป็น
จะบ้าเหรอฝนพี่ไม่ได้เป็น แหมพี่ก็แค่ซื้อมาแต่งหน้าเล่นๆน่ะเผื่อวันไหนว่างๆพี่จะได้แต่งหน้าให้ฝนไง
จริงนะ
จริง ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปทำข้าวให้ฝนกินก่อนนะ จ้ะ เดี๋ยวเอานี้ไปเก็บด้วย
นี่ สรุปฉันได้ผัว หรือฉันได้เมียเนี่ย ใช่หรอมั้ง
ฝน ทำไรอ่ะเก็บข้าวเก็บของเยอะแยะ
พอดีวันนี้ฝนมีจ็อบพิเศษน่ะก็เลยเตรียมของไปเยอะหน่อย วันนี้พี่โทนี่ก็ไม่ต้องรอนะ ทานข้าวได้เลยเดี๋ยวฝนทานจากข้างนอกเองค่ะ
อืมแบบนี้ก็เสียดายแย่เลยกินข้าวคนเดียวเหงาอ่ะ
อืม อย่าให้รู้นะ ว่าแอบพาใครมากินข้าวด้วยอ่ะ
แหมฝน พี่จะพาใครมาพี่รักฝนจะตาย ถ้างั้นเอางี้ไหม ถ้าเกิดว่าฝนหยุดงานวันไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน
ดีเลยอ่ะฝนกำลังอยากไปเที่ยวอยู่พอดีเลย จะได้มีเวลาอยู่กับพี่โทนี่นานๆด้วย
จ้า
งั้น จะสายแล้วอ่ะเดี๋ยวฝนต้องไปทำงานก่อนนะ
ครับเดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ
จ้า พี่รักฝนนะ
รักพี่โทนี่เหมือนกันค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ฮัลโหลแหวน วันนี้ แม่ไม่อยู่อีกแล้วอ่ะพี่รู้สึกเหงาเหงายังไงไม่รู้มาหาพี่หน่อยได้ไหม จริงนะ จ้า ใครมาเนี่ย เชิญครับ อ้าวแหวนมาแล้วเหรอเชิญนั่งก่อน
คิดถึงจังเลยอ่ะ
คิดถึงเหมือนกัน
อืมพี่โทนี่วันนั้นน่ะแหวนลืมกระเป๋าเครื่องสำอางไว้ตรงเนี้ยได้เก็บไว้ให้แหวนหรือเปล่า
เออ เกือบไม่รอด
หึ ไม่รอดอะไรอะพี่
เปล่า <laughs> พี่เกือบลืมอ่ะพี่เก็บไว้อยู่บนบ้านนี่แหละ
อ๋อ อืม อืมพี่ เราสองคนน่ะก็คบกันมาตั้งนานแล้วนะ เมื่อไหร่พี่จะให้แม่มาขอแหวนสักทีอ่ะ
อืมคือช่วงนี้พี่ไม่ค่อยมีงานทำอ่ะแหวน รอพี่ได้งานแล้วก็เก็บเงินสักก้อน แหวนรอพี่หน่อยนะ
จ้ะ พี่ แหวนมีอะไรจะปรึกษาหน่อยอ่ะ
หึ อะไรหรอ
ช่วงเนี้ยแหวนรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ เห็นอะไรก็เหม็นคาวอยากจะอ้วกไปหมดเลยอะพี่ แล้วประจำเดือนแหวนก็ขาดมา2 เดือนแล้วนะ เอ๊ะ หรือว่า แหวนพักผ่อนน้อย
ใช่เปล่า หรือว่า ทำการบ้านหนักไป
พี่ก็
<laughs>
พี่โทนี่ วันนี้พี่โทนี่อ่ะพาแหวนไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลได้ไหม
เออ ไปวันนี้เลยเหรอ
อืม ก็วันนี้แหละ
เฮ้ย พี่ว่า ไปคลินิกดีกว่าไหม
อ้าวทำไมอ่ะพี่
ก็ โรงพยาบาลคนมันเยอะอ่ะ ไปคลินิกมันก็อยู่ใกล้ๆเนี้ยแถวบ้านเนี้ยเอง
เอางั้นเหรอ
จ้ะ
ก็ได้ งั้น ไปเลยไหม
ไป
ยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณแม่ท้องได้8 สัปดาห์แล้วค่ะ
จริงเหรอคะ8 สัปดาห์ 2 เดือน ดีใจจังเลยค่ะ
แล้ววันนี้คุณพ่อมาด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อนั่นไงมาพอดีเลย พี่มานั่งตรงนี้ก่อน
แหวน
ฉันมีอะไรจะบอก ฉันท้องได้2 เดือนแล้วนะพี่
เฮ้ย จริงเหรอ
ฉันดีใจจังเลยอะ
นี่ คุณหมอตรวจดีแล้วเหรอ
ใช่พี่ ความฝันฉันเป็นจริงแล้วนะ ฉันอยากมีลูก2 คน ผู้หญิงคน ผู้ชายคน
พี่โทนี่
ฝน
พี่เป็น พ่อของเด็กที่อยู่ในท้องผู้หญิงคนนี้เหรอ
เออ ใช่ พี่ขอโทษฝน ก็ ฝนเอาแต่ทำงานน่ะไม่มีเวลาให้พี่ ให้พี่อยู่บ้านคนเดียวอ่ะพี่ก็เหงา พี่ก็เลยมีคนอื่นอ่ะ
ฝนผิดใช่ไหม ที่ฝนทำงาน จนไม่มีเวลาให้พี่ ฝนผิดใช่ไหม ที่ฝนต้องเข้าเวรดึกๆต้องรับงานพิเศษ เพื่อสร้างอนาคตของเราสองคน ฝนผิดใช่ไหม งั้นต่อไปนี้ ฝนจะคืนเวลาที่เหลือ ให้พี่ พี่เอาเวลาทั้งหมดของพี่ ไปดูแลเมีย ดูแลลูกของพี่ สำหรับเรื่องของเรา เราจบกันแค่นี้
พี่โทนี่
แหวน
ผู้หญิงคนเมื่อกี้เป็นใครอ่ะ
คือ เขาคือ แฟนพี่เหมือนกัน
ฮะ แล้วไหนพี่บอกว่าพี่อยู่บ้านกับแม่ไง
พี่ขอโทษแหวนพี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่ขอโทษ ต่อไปเนี้ย พี่สัญญาว่าพี่จะรักแหวนคนเดียว แล้วก็ ลูกในท้องด้วย นะแหวน
แหวนขอบคุณพี่โทนี่มากนะ ที่จะดูแลแหวนอะ แต่แหวนว่า พี่ไม่ต้องดูแลแหวนหรอก ถ้าเกิดวันหนึ่งแหวนไม่มีเวลาให้พี่ พี่ก็จะทิ้งแหวนไปอีก แหวนว่าเราสองคนอะ เลิกกันดีกว่า
แหวน ไม่นะแหวนแหวน